สวัสดีค่ะร้านพีทค่ะอ๋อค่ะจะให้เอาเสื้อไปส่งให้ที่ไหนคะ คลองเปรม ในคุกเนี่ยนะคะ โฮ้ย แล้วฉันจะเข้าคุกได้ยังไงล่ะคะ ฮะให้ฆ่าคนแล้วให้ตำรวจพาเข้าอุ้ยคุณจะบ้าเหรอคะ ฮัลโหล ฮัลโหลคะฮัลโหล โอ้ย ไงดีอะ
คุณพีทครับคุณพีทผมมีมะม่วงมาฝากครับมะม่วงเจ้านี้เนี่ยนะครับอร่อยมากๆเลยครับคุณพีท อ้าว คุณพีทเป็นอะไรเหรอครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า
หืม คุณจะช่วยฉันได้เหรอ
โอ้ยคุณพีทสำหรับคุณพีทนี่นะครับต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟยังไงเนี่ยผมก็ช่วยได้ครับ
หืมแต่อันเนี้ยไม่ต้องถึงกับบุกน้ำลุยไฟหรอกนะแค่ไปส่งเสื้อให้ฉันก็พอ
โอ้ยคุณพีทเรื่องแค่นี้เองครับจะให้ไปส่งห้องไหนล่ะครับ
เอ้ยนี่เลย แดน4 นช.คลองเปรม
แดน4 นชเฮ้ยนั่นมันคุกนี่ครับ
ก็ใช่สิพอดีว่าลูกค้าคนนี้เขาต้องเข้าไปตัดริบบิ้นในคุกอะนะคุณช่วยเอาไปส่งให้ฉันหน่อยเถอะนะฉันไม่รู้ว่าตะป๊อตหายไปไหนอะสงสัยอยู่กับตานัทมั้งไม่เห็นเลยอะ
จะดีเหรอครับ
<laughs> ไปไปไปรีบไปเขาใช้ด้วยเนี่ย
อุ้ยนั่นไงครับตานัทมาพอดีเลยนัทเอาเสื้อไปส่งเลย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย ตานัทเป็นอะไรอะ
คือผมไปทำรายงานกับเพื่อนมาครับไม่ได้นอนมา2 วันแล้ว
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ย เอาแล้วนี่ป๊อตอยู่ไหนอะ
ฟอนคงเล่นอยู่กับยีติ๊ดแตกนะครับ
แต่อ้อมเขาไปติวหนังสือกับเพื่อนหลายวันแล้วนี่นา จะว่าไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นป๊อตมาหลายวันแล้วนะเนี่ย
แย่แล้วครับป๊อตหายตัวไปอย่างนี้ผมต้องรีบไปตามหาตัวป๊อตครับ
เดี๋ยวค่ะ <laughs> เรื่องป๊อตน่ะฉันจัดการเอง ส่วนคุณก็ ส่งเสื้อค่ะ
รับทราบครับ
<laughs> โอ้อ๋อเดี๋ยว
ไม่ต้องไปส่งแล้วเหรอครับ
<laughs> เปล่าคุณต้องเดินผ่านร้านพี่มารีอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> เอาเสื้อไปส่งให้พี่มารีด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เดินทางดีๆนะคะ
ครับ
<laughs>
นี่ไม่มีใครคิดจะช่วยผมเลยเหรอครับ
อุ้ยโอ๊ยตายแล้ว ขอโทษทีน้องโหตายแล้วตายแล้วเหนื่อยมากไหมน้องพี่โห มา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 เอาเป้มาเอาเป้มาเอาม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 าโอ้ หืม ทำรายงานอะไรกันมาเนี่ยฮะ
พี่มาลีครับเอาเสื้อมาส่งครับพี่อ่ะ เอา พี่มาลี เป็นไรนะครับทำไมหน้ามุ่ยจังเลย
ทำไมจะไม่มุยล่ะคะ คุณรู้ไหมกระดูกหมูพี่ถูกขโมยอีกแล้วเมื่อคืนเห็นกับตาเลยพี่วิ่งตามไปด้วยแต่มันไม่ทันเนี่ย
โอ้ยแสดงว่าโจรนี่วิ่งเร็วมาก
พี่วิ่งช้าก็เก็บของพลุงพลังอยู่ไปทันตรงไหนล่ะ
เอาเถอะครับพี่มาลีครับดีสินะครับเราจะได้ไม่ต้องเอาไปทิ้งเองไง
ไม่ได้ มันเป็นกระดูกหมูของพี่ใครจะเอาไปฟรีๆไม่ได้
เค็มได้อีก
อะไรนะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวครับโอ้โหเค็มได้อีกสงสัยใส่น้ำปลาเยอะ
พี่รู้แล้วค่ะคนร้ายคือใคร
ใครอะ
ต้องเป็นกระสือแน่นอนเลยค่ะ
ไปกันใหญ่แล้วครับมันเกี่ยวอะไรกับกระสือครับเนี่ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะแถวบ้านพี่เนี่ยนะตอนนั้นนะพี่จำได้ไม่ลืมเลยมีคนคนหนึ่งชื่อยายเมียนทุกคนบอกว่ายายเมียนเนี่ยเป็นกระสือก็เลยไปเรียกหมอผีเนี่ยมาปราบยายเมียน จากนั้นนะคะหมอผีก็ไปเอารกเด็กมาใส่หม้อดินแล้วก็วางไว้ที่หน้าบ้าน หมอผีก็เริ่มบริกรรม พี่จำไม่มีลืมเลยนะคะวันนั้นนะคะเป็นคืนเดือนมืด พอบริกรรมคาถาเสร็จต้นไทรไว้วูบไว้วูบยายเมียนเนี่ยก็ค่อยๆเลื่อนหน้าลอยเข้ามาใกล้หมอผี
เฮ้ยแสดงว่ายายเมียนเนี่ยถอดหัวลอยเข้ามา
ยายเมียนใส่โรลเลอร์เบลดสไลด์เข้ามา จากนั้นนะยายเมียนก็สไลด์ไปรอบสายสิญจน์เลยวนไปวนมาแล้วปากก็พร่ำด่าไอ้หมอผีสารพัดสารพัน
อ๋อด่าที่หมอผีเนี่ยมาปราบยายเมียนทำไม
เอาหม้อหุงข้าวของยายเมียนเนี่ยนะมาใส่รกเด็กแกก็ หิวก็ไม่รู้จะกินข้าวยังไงใช่เสร็จแล้วเนี่ยนะแกก็ด่ายายเลยด่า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 หมอผีแล้วหมอผีก็เอาข้าวสารเสกเนี่ยสาดป้าป้าป้าของให้ยายเมียนก็ร้องลั่นอ้ายลั่นหมู่บ้านอ้าย
โอ้ยแสดงว่าร้องเพราะกลัวข้าวสารเสก
สะดุดรากต้นไทรหัวเลยทิ่มพื้นแตกเลย ลั่นเลยยังไม่จบเท่านั้นนะ
โอ้เยอะซะด้วย
ระหว่างที่เอายายเมียนเนี่ยไปหาหมอใช่ไหมหมอแกก็ร้องโวยวายด่าลั่นขึ้นมาทุกคนก็หันไปมองว่าเกิดอะไรขึ้นพอหันไปก็รู้เลยว่าไอ้หม้อที่ใส่รกเด็กนั้นมันหายไปแล้ว
โอ้ยแสดงว่ากระสือเนี่ยเอารกเด็กไป
ก็ยายเมียนเนี่ยสิแกเตะหม้อกระเด็นตอนที่สะดุดรากไทรอ่ะ
โอ้ยเจ๊ตุ่มครับแล้วที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับกระดูกไหมครับเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
ผมว่าเราพักเรื่องกระสือไว้เถอะนะครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีใครเห็นป๊อตบ้างไหมครับ
อ๋อไม่เห็นนะครับไม่ได้อยู่กับพี่พีทเหรอ
ไม่อยู่นะ
ฉันว่าป๊อตนั่นแหละเป็นคนร้ายแน่ๆเลยใช่แน่ๆเลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย
พอนะครับเจ๊ตุ่มพอเลยครับเดี๋ยวก็โยงเข้าเรื่องกระสืออีกหรอก
ใช่
ไม่รู้แหละถึงยังไงก็แล้วแต่เรื่องของของฉันที่หายไปอ่ะต้องจัดการให้ถึงที่สุด
ได้สบายมากๆเลย เอ้ยแม่เธอเนี่ยสระผมเก่งจังเลยนะดีทำอย่างนี้นะทำให้ฉันไว้วางใจจะได้ฝากร้านไว้กับเธอ
จริงเหรอคะนี่ตั้งแต่ทำร้านมานี่นะคะเพิ่งมีคนชมเป็นครั้งแรกค่ะ
ไม่เคยมีลูกค้าชมเลยเหรอ
จริงค่ะจะมีก็แต่เห่าบ้าง
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าแล้วค่ะไม่มีอะไรค่ะ อุ้ย
ฮะ ฮะ
อุ้ยนี่ ป๊อดนี่คะ
โอ้ อุ้ย โหทำไมมันดูโทรมกว่าเมื่อวันก่อนอีกนะเราไม่รู้ถือลังอะไรมาด้วยนะนั่นน่ะ
เชอรี่มองปราดเดียวก็รู้ค่ะว่าลังอะไร
ลังอะไร
ลังกระดาษ นี่พี่สวยไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไอ้ลังกระดาษเนี่ยรู้แต่ว่ามันใส่อะไรมา แล้วเห็นไหมล่ะเห็นแขนป๊อดมาเนี่ย โอ้ยแดงๆเต็มแขนไปหมดเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไร
เชอรี่รู้ค่ะว่าที่แดงเต็มแขนป๊อตน่ะเป็นอะไร
เป็นอะไร
ก็เลือดออกนะสิคะนี่พี่สวยไม่ทราบจริงๆเหรอคะ
ไม่ทราบโดนเลย โอ้ยหยอกย้อนทำผม
เมื่อกี้ยังชมอยู่เลย
โอ๊ยตรงนี้แหละค่ะที่น้าคลาดไก่ขโมยเมื่อเช้านี้ค่ะ ว่าแต่แล้วแต่งตัวอะไรคะเนี่ย
ผมคือนักสืบที่เก่งที่สุดในโลก ผมนี่แหละเชอร์ลิวเฮียง
บ้าหรือเปล่าเชอร์ล็อกโฮม
เชอร์ล็อกโฮม
อุ้ย
ผมรู้แล้วครับว่าไอ้หัวขโมยมันหนีไปทางไหน
ฮะ รู้แล้วเหรอ
จากสมองอันหลักแหลมของผมนี่ผมว่ามันต้องไปทางนั้น หรือไม่ก็จะไปทางนี้ หรือว่าจะไปทางนู้น หรือว่าจะไปทางนั้น
เจ็บไหม หยุดเลยนะไอ้เชอร์ล็อกมั่วนอกจากจะไม่รู้แล้วยังจะพาเขวอีกหยุด
เฮ้ยเจอแล้ว
หาหลักฐานเจอแล้วเหรอ
เปล่า เจอบาทหนึ่ง โชคดีจังเลยของเนี่ย นะมาช่วยกันหาดีกว่าเผื่อเราจะเอาเงินไปได้ตั้งตัว
มาหา
เฮ้ย สะใจ แล้วก็จับได้เป็นยังไงแผนเหรียญบาทพิฆาตโจรเว้ย
ไอ้หัวขโมยแบบเนี้ยมันต้องตีให้ตาย
สมน้ำหน้าอย่ามาขโมยของร้านฉันดีนัก
เฮ้ยจับพวกมันไปให้พี่พาทีเลยดีไหม
ยังเว้ย ขอดูหน้ามันหน่อยสิบังอาจมาขโมยของร้านฉันเนี่ยมังเบงใคร
น้ามาเลย
ทำอะไรเนี่ย